มีคนถามผมว่าชีวิตตอนเนี้ยเหมือนหาทางออกไม่เจอ แบบไม่รู้จะเอาไงต่อดี เราก็รู้สึกเซ็งเบื่อเบื่อไปหมดเบื่อการมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ได้อยากจะฆ่าตัวตายนะ แต่ว่าแค่เบื่อการมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ เฉยๆนะฮะ ซึ่งผมเข้าใจมากเลยนะ feel เนี้ยเพราะผมก็เคยเป็นนะฮะ เอ่อผมรู้สึกว่าเออเวลาเป็นอย่างเงี้ยต้องรีบจัดการนะเพราะว่าปล่อยทิ้งไว้นานไม่ดีนะฮะตอนนั้นเนี่ยผมก็ไป ไปคุยกับหลายคนเลยแหละนะฮะคุยไปคุยกับนักจิตบำบัดอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีวิธีนะเพราะว่านักจิตบำบัดสอนผมมาว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันถ้าเกิด feel แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกอะลองทำสิ่งเหล่านี้ดูนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าลองไป adventure แบบจริงๆคำว่า adventure แบบจริงๆคือ real adventure ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าให้คุณไปปีนเขาเอเวอเรสต์หรืออะไรแบบนั้นนะฮะแต่อันนั้นอาจจะใช่ก็ได้ ในที่นี้ก็คือเป็นการก้าวออกจาก comfort zone ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยอย่างใหญ่หลวงทีเดียวนะครับบางคนสำหรับบางคนมันคือการเดินทางคนเดียว นะครับ เอ่อสำหรับบางคนมันคือการเริ่มทำอะไรที่ชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะทำมาก่อนนะฮะ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันคือการ ทำอะไรสักอย่างมันเป็น action based อ่า adventure นะเป็น action based แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเดินทางแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่ผมเจอเจอมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการเดินทางนี่แหละ คือสิ่งที่คนจะใช้นะฮะ ทีนี้เราไม่ได้เดินทางไปเพื่อเดินทางเฉยๆด้วย เราต้องไปแบบมีวัตถุประสงค์นะครับ เพราะนี่คือการทริปที่ไม่เหมือนทริปอื่นๆ ไม่ไม่ได้ไปท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจว่าเรามีวัตถุประสงค์เพื่อ จะตามหาอะไรบางอย่าง นะฮะไม่ว่าทริปนั้นจะทำให้คุณตามหาเจอหรือไม่ก็ตามเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอนคือ คุณจะรู้สึกเบื่อหรือไออาการเบื่อของเนี่ยนะ มันจะน้อยลง นะฮะมันจะน้อยลง อันที่สองครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นของที่แบบผมว่าเจ๋งมากนะเขาบอกว่าให้ทำ body hack body hack คือ จริงๆ ไอ เอฟ ก็ถือเป็น body hack อย่างหนึ่งนะเออนะฮะ body hack เนี่ยคือการทำอะไรก็ได้กับร่างกายเราแบบถูกหลักการนะครับอย่าไปทำมั่วๆนะฮะที่มันเปลี่ยน เหมือนกับ สิ่งความเคยชินที่ร่างกายเราได้รับมาตลอดเวลา เช่นเราเคยกินข้าวสามมื้อมาตลอด คุณมาทำ ไอ เอฟ กินข้าวมื้อเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่า body hack แช่น้ำแข็งเนี่ยนะครับก็เรียกว่า body hack นั่งสมาธินานๆนะฮะหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติธรรมพวกเนี้ยเป็น body hack หมดทั้งสิ้นเลยนะฮะแต่มันมี list เยอะมาก ลองไป search คำว่า body hack ดูได้นะฮะ เวลาทำ body hack ปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้แค่มันไม่ได้ hack แค่ร่างกายแต่มัน hack สมองไปด้วย แล้วบางทีเนี่ยมันเหมือนกับ reset อะนะฮะไม่ได้หมายความว่าคุณจะดีขึ้นนะเพียงแต่ว่าคุณจะหลุดออกจากไอ้วังวนที่แบบหมุนไปหมุนมาเนี่ยได้นะฮะมีความเป็นไปได้สูงนะครับด้านที่สามฮะ จะสังเกตว่าสองอันแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับความใหม่ใช่ไหมหมายถึงว่าใหม่คือไปทำอะไรใหม่ๆ อันที่สามเนี่ยคือกลับมาศึกษาที่ตัวเองให้มันชัดเจนมากขึ้น นะครับในที่นี้คือเขาผมจำได้ว่าตอนที่ผมไปคุยกับเนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าลองเขียนหนังสือเกี่ยวกับตัวเองดูสินะครับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเขียนหนังสือจริงๆนะฮะแต่ว่าให้คุณเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองมาจริงแบบอย่างลึกซึ้งแบบที่คุณไม่เคยทำอ่ะเช่น คุณชอบอะไรเพราะอะไรแบบทำไมถึงชอบเรื่องนี้สมมติคุณเป็นคนชอบกิน มะพร้าวกันนะสมมตินะฮะ ทำไมถึงชอบมะพร้าวทำไมคุณถึงคิดว่าคุณชอบมะพร้าวมันเริ่มต้นมายังไงนะ เออพอรู้ตัวอีกทีฉันก็ชอบกินมะพร้าวแล้วเนี่ยทำไมฉันถึงชอบกินมะพร้าวลองดูลองจินตนาการลอง imagine ถึงตัวตนของเราดู แล้วถอยมันออกมานะครับคุณจะพบว่าเฮ้ยสิ่งนี้คือถ้าทำนะ exercise นี้นะดีเพราะว่าถ้าทำเนี่ยคุณจะพบว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ย มันน่าตื่นเต้นกว่าที่เราคิดเยอะเลย <laughs> นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอทำแบบนี้ได้เนี่ยมันไม่ได้การันตีนะครับว่าคุณจะไม่ไม่ ไม่เบื่ออีกนะ แต่ว่ามันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยหลุดออกมาตั้งหลักได้แล้วคุณจะแยกตัวตนของคุณออกมาจากความ คิด ที่เป็นแบบฟุ้งซ่านอ่ะอันนี้ผมถือเป็นความคิดฟุ้งซ่านชนิดหนึ่งนะ ได้ โดยไอ้วิธีสามวิธีเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากอยู่ใน stage นี้ตอนนี้คือ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีแบบหนืดๆ feel แบบหนืดๆไปไปต่อไม่ได้ ถ้ารู้สึกอย่างนั้นอยู่นะฮะลองอันนี้ได้นะครับว่ามันอาจจะช่วยได้บางบ้างนะผมว่านะครับ